เป็นนุ่งเสียก่อนเพิ่นจากอายหุ่นเพิ่น มันว่าหุ่นดีโพด <laughs> เพิ่นว่าหุ่นดีโพด โอ้กำลังเบิ่งกีฬาพี่น้องเอ้ย
อืม
<laughs> ที่มาถามเกี่ยวกับโชคลาภแนวทางของลุงผาดนะครับ ได้ยินแต่ข่าวเพิ่นเดี๋ยวก็โชคดีเดี๋ยวก็โชคดีอยู่ว่าเซาเทื่อ ว่ามันบ่เป็นผู้ รอบรู้ปานนั้นว่ามันเป็นปรมาจารย์ปานนั้น <laughs> มาสอบถามเบิ่งแล้วเพิ่นว่าเพิ่น เลขของเพิ่นเองนะครับ เลขของเพิ่นเองเพิ่นบ่เคยเอาของผู้ใดมาว่าซั่น เป็นของเพิ่นเองว่าซั่น เลขนี้ลุงผาดได้มาจังไดเนาะครับเนี่ย เลขโชคลาภที่เคยเว้าสู่กันฟังเนี่ย
โมก็เรียกเฮ็ดเอานี่แหละมันเป็นสูตร
เลขเฮ็ดเอาเตี้ย
มันก็ไป กระถือ เข้ากันคุงว่าได้แหละกับเลขทุ่มเขาเอา
โอ้ เฮ็ดบ่ได้เข้าว่านั่นเตี้ย
เข้าวัดนั่นเข้ากันบนนั่น
ขออ่อนอันนี้น้องจังไหนได้บ่ เฮ็ดเอาเองบ่ครับ
เฮ็ดเอาเองแหละ
เฮ็ดนี่ส่วนมากนี่เฮ็ดมานี่ ได้หลายหางบ่
ห่วย มันก็
หรือเอาตัวจับตัวเด่นตัวเดียวกันไล่ใส่กันเลยบ่หรือแบบใด
จับตัวเด่นตัวเดียวสอ้งตัวนี่ก็จับใส่ตัวรถแหละ
โอ
ก็จังหวะที่เขาเด่นหาเด่นสามสี่ก็
อ๋อ
จะใส่หยังหลักสามก็ใส่3 6 3 0 3 5ก็ได้ กันหลักหาก็ใส่5 6 5 0แล้วถ้าเขาเจียวใส่นะ คือมักตัวใดเพราะว่ามัน สองตัวนี่มันมีแล้วนะเนี่ย
งวดนี้บ่ครับเนี่ย งวดนี้เด่น
เด่นหาเด่นสามนะครับ
โอ้งวดนี้เด่นหาเด่นสามนะครับเนาะ เด่นห้า
เราจะใส่หยังเพิ่นล่ะ
กับสาม เด่นหากับสาม คันแม่นลุงผาดจับนี่สิจับแบบใดครับเนี่ย
ก็สิซื้อ3 6 3 0กับ5 6 5 0 5 3 3 5นี่ละ
โอ้ ห้านั่นก่อน
5 3
5 3
5 6
5 6
5 0
5 0
นั่นแหละอันสามกับ30
กันสามนี่ก็สิมี30เนาะ
30 36 35 นี่เดี๋ยวนี้แหละนี่
30 36 35มีแล้ว เพราะว่ามันเป็นตัวกลับกันเนาะ
นี่ มันเป็นตัวกลับกัน จำนี่แหละ
สิมีซ้ำเนี่ย
จำนี่แหละ
มากับซ้ำเลขสองตัวมันตอนนี้
เอาว่าแล้วมันกับขันเดียวไปหลายข้างเดียวก็มักไป
โอ้บัดเจ้าหนึ่งก็สิใหญ่ไปอีกเดีย
ย้ายไปอีกก็มีดิ
มันก็สิหลายหางแต่ว่าตัวเด่นนี่ให้หากับสามนะครับเนาะ
หากับสามเนี่ยตัวเด่น
16 มีนาคม
บางหันก็เล่นหกร่องหามันเข้าแต่ตัวร่อง
อ๋อ
คันมันออกหกหาก็ซื้อหกหาบ่หน่อย
บ่
<laughs>
ว่าแสดงว่างวดของหันรุด
รุดตัว
แต่ว่า2-3งวดขึ้นหลังนี่เอาอย่างเดียว
เอาอย่างเดียวถือยกงวดอยู่
กันงวดมันหันรุดงวดนี่มาเด้อ งวดนี่ให้มาเด้อสลับงวดกันเด้อ
บ่มาอยู่บ่
เนี่ยคิดว่าสิมาอยู่ผมคิดว่าสิมาอยู่
มันรุดแต่ละงวดท่านเนี่ย
แม่
รุดแต่ละงวดก็มารุดแต่ละงวดก็มาแต่ว่ามันบ่ถือตัวเต็งปานใดดอก
โอ้บ่ถือตัวเฮา ทุ่มมันบ่
บ่ถือตัวเฮาซื้อหลายนะส่วนมาก
เดี๋ยวถือตัวรองไป
ถือตัวร่องไปมันก็ได้
อ๋อ
ว่าก็ถือตัวเต็งก็ได้หลายแต่เนาะ ซื้อเลขกันว่า
<laughs>
เอาสิหมดหน่อย
เอาให้พี่น้องเบิ่งซะก่อนนะครับแนวทางของลุงผาดนะครับอันนี้เป็น สูตรคำนวณของเพิ่นนะครับ อันนี้เพิ่นเฮ็ดมาตะโดดแล้วนะครับเฮ็ดได้จักปีแล้วครับแต่ผาดเฮ็ดมาเนี่ย พอ10 ปีบ่
ว้ายแต่บวชอยู่พุ่นว่าก็อายุ
โอ้
21 ปี
ตั้งแต่อายุ21 ปี แต่เฮ็ดมาอยู่เนี่ย
ก็เฮ็ดมาสิบ่ถิ่มจักเที่ยก็เฮ็ด
โอ้เฮ็ดมา
ต้องมาก็มันก็ไปเรื่อยๆมันก็เข้าแน่บ่เข้าแน่มันก็ธรรมดาแหละเนาะ
คัน คันคิดมักว่าลงทุนกันนะงวดนี้ว่าซั่นก็เฮ็ดเอาเลยแม่นบ่ครับ
ก็เฮ็ดคู่งวดนั่นล่ะซื้อคู่งวดเด้บ่แม่นว่าบ่ซื้อจักงวดเด้
เอา ซื้อมาตลอดเลย
ซื้อมาตลอดเด้
โอ้
มันว่าบ่ซื้อจักเที่ยได้ซื้ออยู่คู่งวดคู่งวดอยู่เลย
ครับ นี่เด้อครับเด้อพี่น้องครับ สำหรับแนวทางของลุงผาดนะครับ งวดนี้เพิ่นให้เด่น5นะครับเด่น5กับ3นะครับเด่น5รอง3หรือมาซ้ำกันเลยเป็นตัวรองกับตัวนั่นบ่หรือมาซ้ำกัน
มาซ้ำกันเลย
มาซ้ำกันนะครับคือเด่น5กับเด่น3เลยนะครับ
ตัวร่องเราหาใส่เอาเขามักตัวใดเขาก็เซาใส่เอา
กับบ่แน่คือกัน นะครับ แต่ว่าเพิ่นว่าคันมาจังซี่นี่เพิ่นที่จับให้คือ53 56 50 30 36นะครับ นี่ก็เป็นแนวทางของเพิ่นพี่น้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อเพราะว่าการคำนวณก็มีความผิดพลาดเกิดขึ้นได้เพิ่นก็บ่ได้รับประกันว่าต้องเข้าทุกงวด งวดที่ผ่านมามันหันเพิ่นก็หลุดอยู่ เพิ่นซื้อบ่ถูกแต่ว่าเพิ่น ลงทุนแล้วเพิ่นบ่ถูกแต่ว่าการคำนวณของเพิ่นถูกอยู่ นะครับแต่ว่าเพิ่นไปมักตัวมันที่บ่มา <laughs> การคำนวณของเพิ่นนะครับอันนี้เพิ่น ได้ตัวมันที่บ่มา <laughs> การคำนวณของเพิ่นนะครับอันนี้เพิ่น ได้สูตรนี่เพิ่นเฮ็ดมานี่ตั้งแต่เพิ่นบวชตั้งแต่อายุ21 ปีนะครับพอบวชจนว่าเท่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็อายุ60กว่าแล้วแม่นบ่ฮะ
63
63แล้วครับพูดแล้วนะครับจักปีไล่เอาเด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่แอดมินก็บ่เคยมาตามเพิ่นจักเทื่อเพิ่งงวดนี้เป็นงวดแรกเพราะว่าไปเจอเพิ่นอยู่บ้านคุณยายหนมพอดีก็เลยได้ถามเพิ่นเพิ่นก็เลยว่าโอ้เฮ็ดเอาเฮ็ดอัน
มันมีแต่เป็น
นี่แหละ
ผู้อื่นไปนำ
ที่ไปที่มาของเพิ่นนะครับ ที่ไปที่มาของเลขของลุงผาดนะครับนี่แหละแอดมินก็เลยได้มาตามเพิ่นนะครับ งวดนี้ก็สิโชคดีอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
คืออยู่ดิ
เบิ่งแล้วเพิ่นหน้าตายิ้มแย้มเนี่ยคัน อาจารย์หน้าตายิ้มแย้มแล้วมาแล้วที่เรียก <laughs> แต่เก่า
กันมักเป๋ากระเป๋า5544นั่นแหละ
เป๋ากระเป๋า5544อันบ่โอ้เดี๋ยวผมขอแถมลงน้ำก่อนค่ะนะ
เนี่ยกันว่าละเป๋าว่า
เดี๋ยว พี่น้องเพิ่นอันนั้นผู้จังนึงเพิ่นจะ
มันก็ไปรับสูตรมันสูตรมันนั่นละ
นั่นอยู่ครับ มาน้ำสูตรมัน เอา5544เนาะ เอาให้เลย นะครับเอาให้เลย5544พร้อมนะครับคันหาเทียบพี่น้องมักเป่าเพิ่นว่า บางเทื่อผู้จังนึงก็ว่ามันสิบ่เป่าบ่เพราะว่า
อืม
เพิ่นเป่าก็เอาตัวนี้นะครับมี5544นี่คือเป็นตะเป่าเพิ่นจัดให้นะครับ55กับ44ถ้าจะเป่าเด้อพี่น้องเด้อถ้าจะเบิ้ลว่ายังไง ถ้าจะเบิ้ลก็เป็น55กับ44นะครับ โชคลาภในงวดวันที่16มีนาคม2565นะครับ มี53 56 50 30 36 55แล้วก็44นะครับเพิ่นสิเบิ้ล เพิ่นสิเป่านะครับเพราะว่าเพิ่นให้เด่น5กับ3นะครับ พี่น้องเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อนี่เป็นงวดแรกที่เขาได้ตามเพิ่นนะครับของแนวทางของลุงผาดเป็นงวดแรกนะครับเด้อ เป็นงวดแรก งวดนี้เขา งวดหน้าก็สิเขา <laughs> คำว่าเขาผมจะตามเรื่อยๆเด้อนี่เด้อเขาบ่เขาจะตามเรื่อยๆดิเนี่ย เนาะ แบ่งปันพี่น้องเพิ่นผู้หาเทียเพิ่นเข้าไปเบิ่งใน
เออ
ช่อง
แล้วแต่แล้ว
หาเทียผู้จังหนึงเพิ่นหาตัวเด่นคือกันจังซี่นะ เพิ่น
มันเด่นมาเด็ดมาใส่กันมันก็
เพิ่นก็ว่าของลุงผาดเด่นตัวนี้เอาของเฮาเด่นตัวนี้เอามาใส่กันจังซี่ก็มีนะครับ
เออ
บ่แม่นว่าเพิ่นสิเอาน้ำเฮาเหมือนดีบางเทื่อเขาเจ้าก็เฮ็ดเปลี่ยนคือกันเนาะผู้จังหนึง
อืม
เขาเจ้าก็เอาตัวเด่นของเฮาไปใส่ตัวเด่นของเพิ่นจังซี่นะ บัดจังหนึงเพิ่นก็สิมาสังเกตของเฮาเด่นหลักหน่วยหลักสิบจังซี่นะ อันผู้จังหนึงเพิ่นมีหลักหน่วยในใจเพิ่นแล้วเพิ่นก็มาเอาหลักสิบของเฮาไปใส่จังซี่ คือว่าละคนก็มีการวิเคราะห์เนาะ
วิเคราะห์กันไปเสร็จแล้ว
วิเคราะห์กันของผู้นั้นเป็นสั้นของผู้นี้เป็นซี่
มันก็เฮาก็
จับมุดใส่กัน
คิดว่าที่เขารักสิบบางทีก็ไปเขารักหน่วยทั้งหมดล่ะ
มันก็บ่คือเฮาคิดปานใดเนาะ
แต่ว่าข่อยดึก ส่วนมากข่อยสิซื้อบ่กลับเด้ มันได้บ่
คำใดคำนั้นได้เห็นบ่
ก็กลับอยู่ส่วนหน่อยนะ
กับส่วนหน่อย
จังหวัด75จังซั่นแล้ว แต่มันดอก75ว่า <laughs> บ่กลับไปจักตัวเลยนั่นให้57นั่น มากลับตะเก้าเจ็ดไว้หน่อยๆหนึ่งจังซี่แล้วซื้อ 75 79
โอ้ ก็เลยเป็นเสียโอกาสไป
ก็ได้เสียโอกาสแต่ว่าก็ได้เยอะหันได้หน่อยนะ
มันบ่ได้หยังมักเนาะ
ถึงแล้วมาทบเรียกเครื่องค่าพร้อมแล้ว
ว่า
<laughs> งวดนั้น57 97
แม่นอยู่งวดนั้นเนาะ
เออ
งวดที่มา หาไอ้ไม้เกียรติลางเกียรติบนเนาะ
ครับ
เอาจังสั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะจังคอยมาตามลุงผาดใหม่นะครับงวดนี้มีโค้งสุดท้ายบ่ลุงผาดนี่ โค้งสุดท้ายมาตามได้อยู่บ่หาเทียบฟันเน้นๆเดี๋ยวคู่สองคู่วะ
มันก็มีซ้ำนี่ก็บ่มี
มีทำนี่บ่มีโค้งแม่นบ่
มี บ่มีโค้งได้แล้วแต่สิเอาไปใส่เอาหลด
อ่ะ ครับเอาจังสั้นเด้อพี่น้องเด้อลุงผาดเพิ่นว่าบ่มีโค้งสุดท้ายบ่มีเกินนี่บ่มีหน่อยกว่านี้บ่มีหลายกว่านี้นะครับมีซ้ำนี่ เพิ่นแม่นเพิ่นลงทุนมันก็สิลงทุนซ้ำนี่นะครับ ขอให้พี่น้องโชคดีนะครับเด้อพี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับเงินทองของหายากเงินอยู่ในกระเป๋าของเฮา อย่าให้ผู้ใดมาเอาของเฮาไปได้เฮาใส่วิจารณญาณเอาการสิลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยง 100% นะครับเด้อ เพราะฉะนั้นใส่วิจารณญาณให้ดี วิเคราะห์ให้ดีนะครับเกี่ยวกับแนวทางโชคลาภผู้ใดก็อยากมีโชคผู้ใดก็อยาก ร่ำร่ำรวยๆนำกันทุกคนก็ขอให้พี่น้องประสบความสำเร็จนะครับสมดังความมุ่งมั่นปรารถนาขอให้ร่ำร่ำรวยๆคือพี่น้องคิดไว้นะครับเด้อ โชคๆมันๆครับขอบคุณคุณลุงผาดด้วยนะครับที่ให้แนวทางนะครับโชคๆมันๆนำกันทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ